สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อออฟโรดมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ Lenso Zeus นะคะ ขอบ 16 ค่ะ
หลัง
กว้าง 8.5 ออฟ 0 นะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ Lenso Zeus ขอบ 16 นะคะ มาพร้อมยางโตโย 265 70 16 นะคะ เป็นปี 18 ค่ะ นี่ชุดนี้ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานนะคะ นี่ เอาไปลุยๆได้สบายๆเลยนะคะ ค่ะ
ตดอีกแล้ว
ใส่กระบะ 6 รูได้ทุกรุ่นนะคะ ยกเว้นนาวาร่านะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ เป็นล้อแท้ Lenso Zeus ขอบ 16 สวยๆนะคะ ชุดนี้เดิมๆสวยๆค่ะ นี่นำล้อเดิมมาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยค่ะ มีบริการจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ราคา 15900 บาท จัดส่งฟรีค่ะ เดี๋ยวจะมีล้อสวยๆลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ